รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหาร และปัจจัยสำคัญต้องการให้เกิดความสงบภายในอาเซียน เพราะมิฉะนั้นจะบานปลายและสร้างความเดือดร้อนมายังคนในประเทศไทย ซึ่งคนที่เสียประโยชน์โดยเฉพาะผู้ที่ขายอาวุธจึงแสดงความไม่พอใจนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะ โดยเฉพาะเรื่องการเจรจาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นการเจรจานอกรอบนะครับของอาเซียนซึ่งปรากฏว่าไทยเป็นตัวกลางในการเจรจา หลังจากที่ อาเซียนได้มีมติให้ไทยเป็นคนกลางในการเจรจาโดยเฉพาะประเทศจีน เริ่มต้นฮะรัฐมนตรีการต่างประเทศนะครับของจีนและสหรัฐอเมริกาได้มีการพูดคุยกันนานประมาณ5ชั่วโมง เห็นพ้องต้องกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับต่าง เรียกการพบระหว่างการหารือของเขาว่าเป็นการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์ ในประเด็นที่มีความคิดที่แตกต่างกันนะฮะไล่ตั้งแต่ไต้หวันไปจนถึงการค้าแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นพ้องเท่าไหร่นะครับเว้นแต่การรับปากจะเดินหน้าเจรจาต่อไป และจะนัดพบกันนะ อีกครั้งในวอชิงตันนะซึ่งก็เป็นเริ่มต้นการเจรจา ในขณะที่จีนก็เดือด นะครับบวยอังกฤษละเมิด หลักการจีนเดียว หลังจากดอดพบรัฐมนตรีของไต้หวัน สถานทูตจีนในลอนดอนประณามการพบหารือนะครับหนึ่งในสัปดาห์ที่แล้ว ระหว่างทอม รัฐมนตรีความมั่นคงของสหราชอาณาจักรและรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันระบุมันเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียว และธรรมเนียมการปฏิบัติพื้นฐานด้านความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศนะครับในขณะที่ค่อยๆมีการเทดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ก็ปรากฏว่าปากีสถานนะครับชำระค่าน้ำมันรัสเซียด้วยเงินสกุลหยวน ปากีสถานชำระ เงินค่าน้ำมันดิบที่ได้รับการส่งมอบชุดแรกของรัสเซียด้วยเงินสกุลหยวนของจีนตามรายงานของรอยเตอร์เร็วๆนี้นะครับคำกล่าวอ้างของ มูซาดิดนะครับรัฐมนตรีการปิโตรเลียมของปากีสถานส่วนหนึ่งในความพยายามลดพึ่งพานะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อังกฤษเชื่อรัสเซียยูเครน ต่าง ฝ่ายต่างสูญเสียหนัก ในการปฏิบัติการโจมตีของยูเครน รัสเซียและยูเครนต่างประสบกับความสูญเสียด้านการทหารเป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่ยูเครนพยายามรุกโจมตีขับไล่นะครับเคมลินออกจากพื้นที่ครอบครอง ในช่วงแรก ของปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับครั้งใหญ่ จากความเห็นของเจ้าที่นะครับของทางฝั่งของสหราชอาณาจักรซึ่งตรงข้าม กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ฮีโร่ของจริงฮะซูเปอร์ไรเดอร์กระโดดสะพานสูง120ขออภัยฮะกระโดดสะพานสูง12 เมตร เพื่อช่วยชีวิตผู้หญิงที่กำลังจมน้ำ สังคมออนไลน์จีน แห่แซ่ซ้องสรรเสริญ หนุ่มไรเดอร์วัย 31 ปีซึ่งเจ้าตัวกระโดดลงไปแม่น้ำอย่างไม่คิดชีวิตช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจมน้ำและพยายามช่วยเหลือขึ้นมาได้ จากนั้นกลับไปส่งอาหารตามปกติ ชีวิตของเผิง คิงลินได้เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันและความกล้าหาญและคิดทำเร็วของเขา นะครับ ในการช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจมน้ำในนครหังโจว เมืองเอกของมณฑลเจอเจียง ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเอาชนะใจ ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวาง นะครับ ปรากฏว่าเรื่องราวช่วยชีวิตนะฮะของคนอื่นของเผิงถูกโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ได้รับการยกย่องชื่นชมกับ คนในสังคมออนไลน์ฮะอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว ในขณะที่เกาหลีเหนือชี้มีการปล่อยดาวเทียมสอดแนม ล้มเหลวนะครับคือความผิดพลาดร้ายแรงลั่นจะเดินหน้าต่อต้านยุทธศาสตร์ ความเป็นเจ้าโลกของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา สื่อทางการเกาหลีอ้างคำแถลงที่ประชุมพรรคแรงงานที่ระบุว่า จะปล่อยดาวเทียมสอดแนมทางทหารที่ล้มเหลวนะเมื่อเดือนที่แล้วถือเป็นความผิดพลาดครั้งร้ายแรง คณะกรรมการกลางแรงงานเกาหลีจัดการประชุมขึ้นนะครับ 16 ถึง 18 มิถุนายนที่ผ่านมามีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่และทีม วิจัยไปวิเคราะห์หาสาเหตุความล้มเหลว และเตรียมปล่อยดาวเทียมอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ตามรายงานของสำนักข่าว KCNA เจ้าที่ผู้มีส่วนรับผิดชอบในโครงการดาวเทียมยังถูกตำหนิอย่างรุนแรง จากที่ประชุมด้วย ในขณะที่แม่บ้านโรงเรียนอนุบาลจีนเอาถาดอาหารนักเรียนไปล้างในรางปัสสาวะ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจีนถูกปิดเป็นการชั่วคราวนะครับหลังมีการเผยแพร่นะครับคลิปที่พนักงานของ โรงเรียนแห่งนี้เอาถาดอาหารโรงเรียนไปล้างในรางปัสสาวะ จนเป็นจุดวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ หนังสือพิมพ์ South China Morning Post รายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในโรงเรียนอนุบาล ซันชายนะครับในมณฑลเซียงจี โดยจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนจะเห็นได้ว่าหญิงรายหนึ่งกำลังนั่งย่องย่องนะครับ เอาสายยางฉีดลงไปในถาดอาหารซึ่งถูกวางในรางน้ำเสีย ของห้องน้ำที่เกิดขึ้น สถานการณ์ของดอลลาร์สหรัฐอเมริกากำลังใกล้เสื่อมเข้ามาทุกทีฮะปรากฏว่ารัสเซียไม่ง้อดันเงินหยวนพังงาด ส่งออกนะครับนำเข้าด้วยเงินสกุลจีนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สัดส่วนของเงินหยวนของจีนในการส่งออกและนำเข้าของรัสเซียเพิ่มขึ้นอีกครั้งในเดือนเมษายนอยู่ที่ 23% และ 31% ตามลำดับตามข้อมูลของธนาคารกลางของรัสเซีย ในรายงานระบบทบทวนล่าสุดที่ด้านความเสี่ยงในการตลาดด้านการเงินที่มีการเผยแพร่ในสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะที่ UN ก็โวยรัสเซียปิดกั้นการช่วยเหลือเขื่อนแตกนะครับยูเครนผวาสั่งปิดหาดหลังน้ำเสียทะลักสู่น้ำทะเล องค์การสหประชาชาติหรือ UN เผยรัสเซียยังคง ปฏิเสธไม่ยอมให้ UN เข้าไปทำการช่วยเหลือพลเรือนที่รับการผลกระทบจากเขื่อนโนวาคาชอฟกาแตกในแคว้น เคียซอนในขณะที่ผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและน้ำที่ไหลเข้าสู่ น้ำทะเลนะครับต้องมีการสั่งปิดชายหาดหลายแห่งทางตอนใต้ของทางฝั่งยูเครน เป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะปรากฏว่าอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเชื่อ สีจิ้นผิง มีสิทธิอาจจะส่งทหารบุกกวาดล้างไปไกล ถึงดินแดนไต้หวันส่วนผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาชื่อดังตีซ้ำผู้นำจีนมีตารางเวลาชัดเจนในใจอยู่แล้วในการบุกไทเปว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ผู้เชี่ยวชาญด้านสหรัฐอเมริกาสายเหยี่ยวชื่อดังกอร์ดอนชาง จับตาประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะให้ดีเขาบอกอย่างนั้นที่มีแผนตารางชัดเจนในใจถึงการบุกไต้หวันขณะที่อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาสายทรัมป์ไมค์ ปอมเปโอตีซ้ำอาจจะล้ำไปไกลกว่าไต้หวันลากยาวไปจนถึงดินแดน ทับซ้อนทางทะเลจีนใต้นะครับหมู่เกาะสแปรตลีย์เป็นต้นนะครับหลังฝ่ายค้านไต้หวันพรรคนิวปาร์ตี้แอบไปคุยแทนปักกิ่งต้นเดือนนี้ยืนกรานถ้าพรรคชนะจะทำให้ไต้หวันกลับมารวมชาติกับจีนอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่โพลชี้คนสหรัฐอเมริกาเกินครึ่งปรากฏว่าหนุน อภัยโทษทรัมป์นะครับหากต้องการติดคุกคดีซุก นะฮะเอกสารลับ ผลสำรวจความเห็นของคนอเมริกันส่วนใหญ่หนุนให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้สมัครชิงประธานาธิบดีตัวเต็ง คนหนึ่งของพรรคเดโมแครตได้รับการอภัยโทษนะครับหากว่าสุดท้ายแล้วทรัมป์ถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีซุกเอกสารลับไว้ในบ้านของตนเองนะครับทรัมป์ถูกตั้งข้อหาอาญารวม37กระทงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเอกสารลับทางทหารอย่างไม่เหมาะสมแต่กระนั้นผลการสำรวจที่ถูกเผยแพร่พบว่าฐานเสียงรีพับลิกัน 59% ยังคงปักใจเลือกทรัมป์เป็นผู้แทนลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2024 และพบว่าทรัมป์มีแนวโน้มจะเอาชนะโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตด้วยเสียงนะครับ 45 ถึง 39% เลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์ประเด็นที่น่าสนใจการพบกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกา นะครับแอนโทนีเคมบริง นะครับซึ่งมีการไปเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนซึ่งโดยส่วนใหญ่ นะครับก็ยังคงไม่สามารถทำการเจรจาตกลงหาข้อยุติได้ ในขณะที่จีนกำลังลุกคืบอย่างต่อเนื่องด้วยการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐ และประเทศอื่นๆที่ทำการสนับสนุนจีนและรัสเซียก็ทำการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาโดยเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ทำให้เสถียรภาพของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากแม้กระทั่งฝรั่งเศส เพื่อนที่เป็นหัวหอกสำคัญในกลุ่มของฝั่งสหภาพยุโรปเองก็จะมาเข้าร่วม กับทางฝั่งของจีน และรัสเซียนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาสภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองกำลังระส่ำระสายอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่นี่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะเกี่ยวกับการที่ให้นายดอนปริวัติวินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปทำการเจรจา กับทางฝั่งของพม่านะครับซึ่งมีการเปิดการเจรจาไปเรียบร้อยนอกรอบอย่างไม่เป็นทางการ หลังจากที่อาเซียนนะครับได้มีมติให้ไทยเป็นคนทำหนังสืออย่างเป็นทางการไปเชิญพม่ามาทำการเจรจา ในขณะที่จีนเป็นตัวผลักดันสำคัญนะเพื่อที่จะให้เกิดความสันติสุข นะครับความสงบสุขและสันติภาพภายในอาเซียนไม่ให้เกิดความรุนแรงแต่สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับประเทศที่อยู่ฝั่งสหภาพยุโรปอย่างอินโดนีเซีย เกาหลีใต้ฮะ <coughs> ไม่แสดงท่าทีไม่ค่อยจะดีนักนะครับเนื่องจากไม่ต้องการให้พม่าเข้ามาทำการเจรจานะครับ กับอาเซียนต้องการให้อาเซียนถูกแบ่งออกไปรวมทั้งต้องการให้เกิดสงครามเพราะประเทศที่จะได้ประโยชน์ในการสงครามนะฮะหนีไม่พ้นฝั่งสหภาพยุโรปที่จะขายอาวุธได้มากขึ้น นะฮะการดำเนินการของไทยก็เป็นไปตามหลักการปกครองนะครับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะครับเพื่อที่จะ ให้รัฐบาลปัจจุบันบริหารอย่างเต็มรูปแบบไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ส่วนฝ่ายค้าน นะฮะที่ต้องการขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็บอกว่าต้องการให้รัฐบาลใหม่เข้ามาทำการบริหาร นะครับซึ่งจนถึงขณะนี้เสียงของฝ่ายที่จะรวมเป็นรัฐบาลยังรวมไม่ได้ถึง376เสียงนะครับการจัดตั้งรัฐบาลยังคงไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการรับรองสสจากคณะกรรมการการเลือกตั้งไปแล้วทั้งหมด500คนก็ตาม นะครับอย่างไรก็ตามการดำเนินการของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ในเวลานี้มีความจำเป็นต้องทำฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดรถไฟที่เกิดขึ้นล่าสุด เพราะ นโยบายหรือสิ่งที่เขียนในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ได้มีการยกเลิกคำว่ารัฐบาลรักษาการไปแล้วมีเพียงรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหารและปัจจัยสำคัญต้องการให้เกิดความสงบภายในอาเซียน เพราะมิฉะนั้นจะบานปลายและสร้างความเดือดร้อน มายังคนในประเทศไทยซึ่งคนที่เสียประโยชน์โดยเฉพาะผู้ที่ขายอาวุธจึงแสดงความไม่พอใจนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่ 10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.